ต้นไม้สิ่งมีชีวิตที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อเอื้อประโยชน์มากมายให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นและต่อโลกใบนี้ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนในช่วงกลางวันทำให้เราได้อากาศบริสุทธิ์ต้นไม้ป้องกันการกัดเซาะพังทลายหน้าดินต้นไม้ช่วยสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศอย่างมากมาย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tea Tree Heart ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างไว้ในสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับวันนี้ฮะสองจะพาคุณผู้ชมครับมารู้จักกับต้นลำพูนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยบางท่านเนี่ยก็อาจจะรู้จักแล้วหรือบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะเคยคุ้นชื่อหูแล้วชื่อนี้มันต้นลำพูต้นลำพูนต้นอะไรอย่างนี้นะแต่อย่างแรกเลยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าต้นลำพูเนี่ยนะครับเขาเกิดมาเพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียเลยทีเดียวนะครับและอากาศดีๆแบบนี้นะครับสองอยู่ที่คลองอัมพวานั่นเองนะฮะซึ่งที่นี่นะครับเป็นชุมชนเล็กๆฮะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความเจริญนะทางด้านเกษตรกรรมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแล้วมาคนเดียวคงจะเหงาไม่มีทางมาคนเดียวอยู่แล้ววันนี้ครับศิลปินรับเชิญของเราไม่ใช่ใครที่ไหนน้องชายคนเก่งของเรานั่นเองจากบ้าน AF8 นะครับน้องไทยครับต้อนรับเลย
ฝัน นั่นก็คือสายตา นั่นก็คือสายตา
สวัสดีครับพี่สองสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องไทยครับนี่
ว่ายงามมาก
เป็นไงวะนี่อากาศดีนะวันนี้เนาะ
อากาศดีมากครับพี่สอง
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่คลองอัมพวาน้องไทย
ครับ
นะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราติดตามกันบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลครับชื่อเพลงสายตาสามารถดาวน์โหลดได้ที่ truemusic.com นะครับแล้วก็มีละครซิทคอม
อ๋อนะครับผม ครับผม
เรื่องสถานีรักพักรบนะครับ
โอ้ดีมากทีเดียวนะครับก็ติดตามผลงานได้กับอัลบั้มของกับเพื่อนๆนะเนาะ AF8 ไลกาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้เนี่ยพี่สองไม่ได้พาน้องไทยน่ะมาเดินเที่ยวตลาดอะไรเหมือนเสาร์อาทิตย์ที่นักท่องเที่ยวเยอะ
อ้าวไม่ได้พามากินไม่ได้พามา
ๆเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติก่อนแต่ว่าจะพามารู้จักกับพันไม้ชนิดหนึ่งที่ ช่วยบำบัดน้ำเสีย
พันไม้ต้นไม้บำบัดน้ำเสีย
ใช่แล้ว
มีด้วยครับพี่สอง
มีสินั่นคือต้นลำพูนั่นเอง รู้จักไหมอ่ะ
ต้นลำพูที่ โกบุริอะไรอังสุมารินนั่นเหรอครับ ต้นลำพูรอคู่กัน
ใช่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปค้นหาความมหัศจรรย์นะครับผมของต้นลำพูกันนะครับว่าเขามีส่วนนะครับดูแลรักษาหรือช่วยระบบนิเวศ
ครับ ครับ
กับสิ่งมีชีวิตของเราอย่างไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลย
ครับผม ไป
ป้า
ต้นลำพูเป็นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ตามริมน้ำรวมไปถึงป่าชายเลนมีลักษณะพิเศษคือมีรากอากาศที่โผล่พ้นดินขึ้นมาขนาดลำต้นสูงประมาณ 10-25 เมตรเป็นทรงพุ่มและกิ่งก้านห้อยย้อยลงใบมีลักษณะเป็นรูปมนไข่ปลายแหลมมีขนทำให้น้ำค้างเกาะอยู่จำนวนมากใบจะหนามีสีเขียวเป็นมันเวลาออกดอกจะเป็นช่อติดก้านสลับใบและปลายกิ่งดอกของต้นลำพูจะมีสีขาวและกลิ่นฉุนรูปทรงของกลีบเลี้ยงมีลักษณะเป็นรูปทรงถ้วยเราจะเห็นดอกของต้นลำพูบานได้ในตอนกลางคืนจนถึงตอนเช้าเท่านั้นค่ะ
น้องไทยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะว่าลักษณะของต้นทำไมอยู่ข้างหลังพี่อะ <laughs> ลักษณะของต้นลำพูเนี่ยเป็นยังไงเรารู้กันแล้วแต่น้องไทยรู้ไหมว่า
ครับ <laughs> ครับ
ประโยชน์ของต้นลำพูเนี่ยเขามีอะไรบ้างรู้ไหม
ประโยชน์ของต้นลำพูเหรอครับที่ไทยรู้มานะครับมันเป็นที่อยู่ของหิ่งห้อย
อ๋อ
แล้วทีนี้ไทยก็เคยมาดูหิ่งห้อยนะแล้วเหมือนคุณครูเคยเล่าให้ฟังตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อนี่นะก็เป็นแบบหิ่งห้อยก็เกาะตามต้นลำพูเยอะๆอย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับ ใช่
อ๋อนี่แต่เนี่ยพี่สองจะบอกว่าต้นลำพูเนี่ยนะไม่เพียงมีแต่ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยของหิ่งห้อยอย่างเดียวนะเขายังมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศ
อืม
นะครับแล้วก็มีส่วนช่วยนะครับผมนะฮะให้คนที่อาศัยอยู่ริมน้ำเนี่ยนะครับยังให้ประโยชน์กับคน
ครับ
ที่อาศัยอยู่ริมน้ำบ้านช่องแถวนี้อีกด้วย
โหเรียกได้ว่าต้นเดียวนี่แบบว่ามีคุณประโยชน์สูงสุดมาก
เนอะ เยี่ยมเลยเยอะเลยทีเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรู้จักกับต้นลำพูว่าประโยชน์เขามีอะไรกันมากกว่านี้นะเดี๋ยวไปดูกันเลย
จริง ครับ ไปพาเดินไปเลย
ทุกๆคนคงมีความฝัน แต่จะมีสักกี่คน ที่ฝันเป็นจริง
และแล้วก็ถึงวันที่รอ ที่ทนที่ท้อก็เป็นแค่เพียงเมื่อวาน จะมีของขวัญมากสักเท่าไร จะมีดอกไม้มากมายก็ไม่สำคัญ กับสิ่งสิ่งนี้ ที่ยิ่งกว่าได้รางวัล และสิ่งสิ่งนั้น ที่ยิ่งกว่าฝันนั่นก็คือสายตา นั่นก็คือสายตา เธอให้กันตลอดมา ที่มีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด สายตาที่สื่อมาถึงใจ มีให้กันตลอดไป รับรู้ได้ด้วยใจ ว่าฉันยังคงมีเธอ ทุกครั้งที่แพ้และผิดหวัง โอ้ และทุกครั้งฉันมีแต่เธอเข้าใจ กี่คนที่มี ที่ดีกว่าฉัน แต่เธอเท่านั้นไม่เคยเปลี่ยนใจใคร กับสิ่งสิ่งนี้ ที่ยิ่งกว่าได้รางวัล และสิ่งสิ่งนั้น ที่ยิ่งกว่าฝัน นั้นก็คือ สายตา นั่นก็คือสายตา เธอให้กันตลอดมา ที่มีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด สายตาที่สื่อมาถึงใจ มีให้กันตลอดไป รับรู้ได้ด้วยใจ ว่าฉันยังคงมีเธอ
ถึงแม้เวลาจะไม่เคยหยุดเดิน แต่พวกคุณรู้ไหม สายตาที่ทุกคนมอบให้กับผม มันทำให้ผม อยากจะหยุดเวลานั้นไว้ ตราบนานเท่านาน
ฉันรักเธอ
มาตามหาความสะอาดใสแบบธรรมชาติธรรมชาติกันเถอะ ฮะ โหโคอาล่า นี่ไงต้นทีทรี แหล่งกำเนิด tea tree oil ที่มีคุณภาพดีที่สุดที่หนึ่งในโลก หยดเล็กๆ แค่นี้ได้ผลเกินคาด เป็นสารยับยั้งแบคทีเรียจากธรรมชาติ ช่วยทำความสะอาดผิวได้ล้ำลึก ช่วยลดความมันและปกป้องผิวจากสิ่งสกปรกได้ดี Tea Tree Oil ความมหัศจรรย์ที่ยืนยันว่า ธรรมชาติดูแลผิวได้ดีที่สุด
Tea Tree Facial Foam ใช้แล้ว สะอาดจริง นุ่มจริง ธรรมชาติจริง ด้วย Tea Tree Oil Anti Bacteria จากธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างผิวสวย ธรรมชาติ